ประคบผ้าเย็นอันนี้จะเป็นการบล็อกกล้ามเนื้อที่เรานวดที่เราปั้นกันหนึ่งชั่วโมงนะคะที่ผ่านมาให้เซ็ตตัวอยู่ทรงได้ แล้วก็เพิ่มความฟินสบายผ่อนคลายให้กับลูกค้าด้วยนะคะด้วยโคโลนหอมสดชื่นและความเย็นที่พอดีพอเหมาะนะคะ จะนวดประคบผ้าเย็นสามขบวนท่าดูกันเลยนะคะ จะได้ความฟินนะคะ ลูกค้าบอกว่าเหมือนนอนอยู่บนปุยเมฆ แล้วก็เราจะเปิดน้ำมันหอมระเหยนะคะ ให้กับลูกค้าของเราด้วย เพิ่มความผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลายสบาย ฟินแล้วฟินอีก ฟินเข้าไปอีกนะ ฟินไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียว ที่บุษบาออร์แกนิกนะคะ ฟินไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ อันนี้ยังไม่ฟินสุดๆนะคะ เราจะไต่ระดับของของความฟินขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ต่อไปเป็นขบวนท่าที่สองค่ะ จะพ่นด้วยโอโซนนะคะ โอโซนเย็น โอโซนเย็น ถ้าอากาศร้อนๆนี่จะชื่นใจมากเลย
อืมใส่กิ๊กเลย รู้สึกสบายมาก ฟินที่สุด
ใส่ไหม
สวยด้วยใส่กิ๊กเลย
กระจกให้ไม่ชื่อ